วัดเขาขุนพนม ตั้งอยู่ที่ ตำบลบ้านเกาะ อำเภอพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราช วัดเขาขุนพนม เป็นวัดที่มีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์และโบราณคดี ซึ่งถ้ำมีกำแพงก่ออิฐถือปูนในสมัยเช่นเดียวกันกับกำแพงเมือง ในถ้ำมีพระพุทธรูปสำริดประมาณ 30 องค์ และยังมีหลายถ้ำที่ทะลุถึงกัน และอย่างไรก็ตามวัดเขาขุนพนมนั้น ยังเป็นที่เชื่อกันในหมู่คนท้องถิ่นว่า เป็นที่ประทับของพระเจ้าตากสินขณะที่ทรงผนวช บ่อน้ำทิพย์มนต์โบราณ เป็นบ่อโบราณที่ขุดขึ้นในสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรี ครั้งเสด็จมาประทับ ที่พระองค์ประทับอยู่ที่เขาขุนพนม ได้รับสั่งให้ทหารขุดบ่อหาตาน้ำ เพื่อใช้ในส่วนต่างๆ อาทิเช่น อุปโภค บริโภค และใช้ในการก่อสร้างโบสถ์วิหารโบราณสถานภายในวัด